สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเบียร์ Perfectcar อีกแล้วนะคะ วันนี้เบียร์จะพามาดูรถกระบะแคปสวยๆกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราอยู่กันที่ถนนสุขุมวิท ร้อยห้า ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ ก่อนที่เราจะไปดูรีวิว รบกวนลูกค้ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เบียร์ก่อนเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เพราะว่าเบียร์จะมีในส่วนของตัวรถสวยๆเนี่ยนำเข้ามาให้ดูทุกวันนะคะ อัปเดตลง YouTube ให้ดูทุกวันเลย ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ E Plus นะคะ ตัวนี้เป็นกระบะยกสูงนะ ค่าย Toyota นั่นเองนะคะ เป็น TOYOTA Revo ค่ะ กำลังแรงม้าของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรเลยสำหรับคันนี้ เรามาเริ่มกันจากด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ ด้านหน้าของเขาเป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ไฟของเขาที่ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดูสวยงามมากๆเลยสำหรับตัวไฟหน้าของเขา ด้านล่างค่ะ ตัวนี้มีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมาให้ค่ะ แล้วก็ยังครอบโครเมียมมาให้ด้วย ตัดสีดำมาให้นะคะ ตัวนี้ทำให้ตัวครอบไฟตัดหมอกนี่มีมิติแล้วก็สวยงามมากขึ้นนั่นเองนะคะ กระจังหน้าค่ะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมค่ะ ด้านล่างเป็นสีดำมาให้นะคะ ตัดให้มันมีตัวมิติ แล้วก็ให้มันสวยงามมากขึ้นสำหรับตัวด้านหน้าของเขา เดี๋ยวเบียร์จะพาไปดูด้านข้างบ้างค่ะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ เป็นแม็กเดิมมาจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเช็คขอบล้อให้นะ ตัวนี้นะคะ แม็กเดิมจากโรงงานยางยางดันลอปนะคะ ขอบล้ออยู่ที่ สิบเจ็ด นะคะสำหรับตัวแม็กของเขา ด้านหน้ามีดิสเบรกมาให้ค่ะ พร้อมครีบระบายความร้อน ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส แล้วก็มีในเรื่องของตัวระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี เสริมเข้ามาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ด้านข้างตัวนี้เป็นกระจกมองข้างสีโครเมียมค่ะ ให้รับกับกระจังหน้านั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวก็มีมาให้ด้วยสำหรับตัวกระจกมองข้างค่ะ มือเปิดประตูเป็นสีโครเมียมค่ะ ตัวกระจกยังมีสติกเกอร์มอกเดิมๆมาจากโรงงานอยู่นะสำหรับคันนี้กันศาสตร์มาจาก Revo เลยค่ะ เป็นของของ Revo เลย แล้วก็บันไดข้างเป็นสีดำนะ รุ่นนี้ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะสวยงาม แล้วก็ใหญ่ขึ้นลงได้สะดวกค่ะสำหรับตัวบันไดข้างของเขาค่ะ ด้านหลังค่ะ ตัวนี้จะเป็นดรัมเบรกนะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไล่มาดูด้านท้ายค่ะตัวนี้ กระบะไลเนอร์คันนี้มีพร้อมใช้งานนะคะ ใครที่ได้ไปก็คือเอาไปบรรทุกอะไรได้เลย เพราะว่าตัวนี้ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ กันชนท้ายออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดูใหญ่แล้วก็แข็งแรงค่ะ สามารถขึ้นขึ้นลงได้สะดวกเลยตัวบันไอกันชนท้ายของเขา ในส่วนของตัวไฟเบรกมีมาให้ค่ะ มือเปิดกระบะท้ายเป็นโครเมียม แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ตัวไฟท้ายก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยว แล้วก็ดูใหญ่มองเห็นได้ชัดเจนสำหรับตัวไฟท้ายของเขาค่ะ เราจะไปดูในส่วนของตัวภายในนะคะ ตัวนี้เบียร์เช็คให้แล้วว่าสภาพพร้อมใช้งานทุกอย่างกระบะท้ายยังสปริงยังดีๆอยู่เลยนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารกันบ้างค่ะ มาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารนะคะสำหรับคันนี้เป็นเบาะผ้านะ เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะออกอารมณ์นั่งแล้วสบายนะคะ ตัวนี้นุ่ม ระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีค่ะสำหรับตัวเบาะผ้าของเขาแล้วก็ลายสวยมาก ด้านหลังค่ะ ตัวนี้เสริมเบาะหนังมาให้นะคะสำหรับตัวผู้โดยสารตอนหลังค่ะ ภายในห้องโดยสารผู้โดยสารตอนหลังนี่นั่งได้นะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะ ไม่ได้แคบนะสำหรับรถแคปคันนี้ค่ะ พวงมาลัยค่ะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบยุบตัวได้ ลดการกระแทกเวลาที่เกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะคะ สามารถปรับระดับสูงต่ำของความพวงมาลัยได้ด้วย แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้บนพวงมาลัย แล้วก็ในส่วนของตัวรับสายโทรเข้าโทรออก รองรับในส่วนของตัวระบบสั่งงานด้วยเสียงจาก Toyota ค่ะ อ่ะ พวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังมาให้นะคะ ออกอารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะสปอร์ตค่ะ เป็นพวงมาลัยแบบสี่ก้าน ตัวนี้มาตรวัดของเขานะคะ ก็ยังออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะสบายตามากๆเลยนะคะสำหรับตัวมาตรวัดของเขา แล้วก็ที่สำคัญนะ เลขไมล์คันนี้น้อยมาก ตัวนี้รถเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ แต่ว่าเลขไมล์แค่ สามหมื่น
กดกดให้ดูหน่อยเลย
อ่ะ เดี๋ยวกดให้ดูใหม่ สามหมื่น อันนี้เป็นไมล์แท้นะคะ เราไม่กลับกอไมล์นะสำหรับลูกค้าที่กังวลว่าไมล์น้อยกลับกอไมล์หรือเปล่าที่ Perfectcar ของเราไม่ทำนะคะ รับรองได้เลย แล้วก็ตัวนี้ไม่ธรรมดาค่ะ ยังใส่ระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้เข้ามาให้ด้วยสำหรับคันนี้ค่ะ ระบบ ปัดน้ำฝนค่ะ สามารถตั้งหน่วงความเร็วได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว กระจกค่ะ ตัวนี้ปรับพับไฟฟ้า แล้วก็ปรับองศาต่างๆ ก็ใช้ระบบไฟฟ้า กระจกขึ้นลงแบบออโต้นะคะ แต่ว่าจะมี one touch ให้เฉพาะตัวฝั่งคนขับนะคะ พร้อมด้วยระบบป้องกันการหนีบนะคะ มีปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode มาให้นะคะสำหรับคันนี้ใครที่ชอบอารมณ์ประหยัดประหยัดหน่อยก็ใช้ Eco ไปค่ะ ใครที่ชอบเร่งแซงหน่อยก็ใช้ Power Mode ไปค่ะ ระบบเกียร์ค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะ มีในส่วนของตัวโหมดสปอร์ตให้ด้วย สามารถ shift เกียร์เองได้ที่หัวเกียร์นะคะ ขึ้นลงนะสำหรับใครที่ชอบ shift เกียร์เอง เบรกมือเขายังให้เดิมๆมาอยู่นะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเบียร์เช็คตัวคอนโซลหน้าให้ว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้มีช่อง cool box มาให้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะแช่เครื่องดื่มนะ ตัวนี้จะรักษาอุณหภูมิได้ระดับหนึ่งนะคะ แต่ไม่ได้เย็นจัดอะไรนะ ตัว cool box ของเขา แต่ก็ยังดีที่กว่าไม่มีอะค่ะ <laughs> แล้วก็แผงคอนโซลค่ะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดในเรื่องของตัวสีโครเมียมมาให้ด้วยทำให้ตัวคอนโซลหน้านี่มีมิติมากขึ้น รวมไปถึงในส่วนของตัวแผงประตูค่ะ เขาก็ยังตัดตัวโครเมียมมาให้ด้วยนะคะ สีโครเมียมมาให้ทำให้แผงแผงประตูนี่ดูสวยงามมากขึ้นนะคะ ให้อารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะกระบะยกสูงที่ดูออกอารมณ์สปอร์ตค่ะคันนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกสามารถตัดลดแสงได้ แต่ยังเป็นแบบเดิมๆอยู่นะคะ ในส่วนของตัวกระจกของเขานะ โอเค สภาพภายในห้องโดยสารโดยรวมแล้วค่อนข้างที่จะโอเคมาก ยังใหม่มาก ไม่ใหม่ได้ยังไงเลขไมล์แค่สามหมื่นคันนี้บอกได้ได้เลยว่าใครได้ไปนี่คุ้มค่ามากๆเลย แล้วก็แอร์แบ็กมีมาให้คู่หน้านะคะสำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะลูกค้า มาดูห้องเครื่องกันบ้างค่ะสำหรับตัว Toyota Revo คันนี้ค่ะ ห้องเครื่องบอกได้เลยว่าสภาพไม่แพ้ภายนอกภายในเลย ห้องเครื่องใหม่มากสำหรับคันนี้น็อตยังเดิมๆทุกจุดนะคะ ไม่เคยโดนถอดฝากระโปรงมานะสำหรับคันนี้ตัวโลโก้ Toyota ยังอยู่นะคะ แล้วก็คันหน้าค่ะ คันหน้ายังเดิมๆทุกจุดไม่เคยโดนถอดโดนขยับสำหรับตัวนี้ แบตเตอรี่ยังใช้งานได้ดี ในส่วนของตัวฝาครอบห้องเครื่องยนต์ก็ยังสมบูรณ์แบบอยู่ค่ะ ใช้งานได้ทุกจุด ท่ออินเตอร์ยังใช้งานได้อีกยาวๆนะคะสำหรับคันนี้ สติกเกอร์มอกแผ่นเพจยังอยู่ครบค่ะ สภาพห้องเครื่องเนี่ยเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ รอยมาร์กสียังอยู่ค่ะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของตัวราคากันบ้างดีกว่า เพราะว่าห้องเครื่องห้องโดยสารภายนอกนี่ confirm ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มไม่หักค่ะสำหรับคันนี้เดี๋ยวไปดูราคาค่ะ มาดูในส่วนของตัวราคาคันนี้กันบ้างค่ะ ย้ำอีกรอบหนึ่งรถเป็นปี สองพันสิบเจ็ด เป็นกระบะยกสูงนะคะ เป็นรุ่น สองจุดสี่ E Plus ค่าย Toyota Revo ราคาอยู่แค่ ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะสำหรับคันนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะเลขไมล์น้อยมาก ตัวนี้เลขไมล์แค่ สามหมื่น เท่านั้นเองนะคะ ออกรถค่ะ เริ่มต้นโปรโมชั่นแค่ร้อยเดียว ฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการต่างๆ เราไม่เก็บนะคะ ฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับลูกค้าอีกด้วย หนึ่ง ปีเต็มๆเลย และที่สำคัญวันรับรถเรามีในส่วนของตัวใบ warranty ให้ ใบสคบให้นะคะ แล้วก็ตรวจเช็ครถ ยี่สิบเก้า รายการ ฟรีบริการล้างขัดเคลือบสีด้วยนะคะ รวมไปถึงในส่วนของรับประกันสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรเราก็มีให้สำหรับวันนี้นะ ใครที่อยากจะเดินทางมาดูรถนะคะ สามารถเดินทางมาได้ที่ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด หรือจะโทรมา แคปชั่นด้านล่างได้เลยนะคะ ทีมงานเราพร้อมที่จะให้ข้อมูลนะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ ดูคลิปเบียร์อยู่รบกวนอีกรอบหนึ่งนะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วย เพราะว่าคุณจะได้ไม่พลาดในส่วนของตัวโปรโมชั่นดีๆ รถสวยๆ ที่เรานำมาอัปเดตให้ดูทุกวันเลย และที่สำคัญนะ วันนี้พิเศษสุดเลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นส่วนลดเพิ่มเติมของเราค่ะ จองเท่าไหร่ลดเท่านั้นค่ะ สูงสุดเปิดจองได้ที่ สามหมื่น บาทเลยสำหรับคันนี้นะ และใครที่ดูออนไลน์อยู่นะคะ ตัวนี้เรามีโปรโมชั่นรองรับสำหรับลูกค้าจองช่องทางออนไลน์นะ จองเท่าไหร่คืนไป สิบ เท่าเลย สูงสุดเรายังสามารถเปิดจองได้ถึง สามพัน บาทเลย คุณรับไปเลย สามหมื่น บาทจากเรานะคะ วันนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกับเบียร์ใหม่พร้อมรถสวยๆ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ